ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ลงรูปคู่หวานๆผ่านทางโซเชียลให้ได้กดไลค์กันมากเท่าไหร่นะคะสำหรับคู่นี้คุณเก้า จิรายุ แล้วก็แฟนสาววี วิโอเลตค่ะ แต่ว่าถ้าหากได้เสิร์ฟความหวานครั้งใดเนี่ยก็บอกเลยว่ามดต้องมาตอมอินสตาแกรมทันที พวกเราก็จะตาลุกเป็นไฟ เพราะว่าล่าสุดนะคะ หนุ่มเก้าสาววีได้ควงแขนกันไปสวีทที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ไปรับอากาศเย็นๆกันนะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ทั้งคลิปแล้วก็ภาพมาให้แฟนคลับได้เห็นกันแบบ จุใจกันไปเลยจ้า พร้อมเขียนแคปชั่นด้วยว่า "The next episode we'll drop it like it's hot" นะคะ ซึ่งแฟนๆ ที่ได้เห็นเนี่ยก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ว้าว เป็นภาพและคลิปที่น่ารักมากจริงๆ หวานแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนโสดตายเรียบไปเลยค่ะ
หนาวเราไม่มีทางเลือก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ทางหน้าของ สนูปนะครับ สนูปเป็นยังไง เรามาดูกันครับ one two three to the four.
สนุปปี้ไม่ใช่สนุปด็อก
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ